สำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็มีสินค้านะคะที่ทุกคนค่ะเรียกร้องเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นด้ามชง bottomless นะคะ ตัวนี้นั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยก็มีสินค้านะคะที่ทุกคนค่ะเรียกร้องเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือด้ามชงค่ะ ด้ามชงของเรานะคะ มันใหม่ยังไงนะคะ แล้วก็มันพิเศษยังไงนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นด้ามชงแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยเนาะที่เราได้ไปกับตัวเครื่องอะค่ะเขาก็จะมีด้ามชงแบบน้ำไหลแบบนี้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น1ช็อตหรือว่า2ช็อตนั่นเองค่ะ ซึ่งด้ามชงพวกนี้นะคะเขาก็จะเป็นรูปแบบปกติทั่วไปค่ะ ที่เราเห็นกันนะคะ ส่วนด้ามที่หน่อยจะเอามานำเสนอวันนี้ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้เลย ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ว่าเรามีด้ามชงแบบนี้หรือเปล่านะคะ เป็นด้ามชง bottomless นะคะ ตัวนี้นั่นเองเนาะนี่เลย ซึ่งเขาก็จะไม่มี ด้านฝานะคะเป็นทางน้ำไหลนั่นเองค่ะ เวลาชงออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นการสกัดของกาแฟนะคะ ออกมาในรูปแบบสกัดครีม่าออกมานะคะ สู่แก้วของเราเนาะหรือว่าทุกคนนะคะอาจจะเคยเห็นในคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างประเทศหรือว่าคลิปวิดีโอที่เวลาเขาชงกาแฟกันออกมาค่ะ เขาก็จะมีด้ามชงแบบนี้นะคะ ถ่ายทำคลิปกันเนาะเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่าทางเราเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ได้นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะ แต่วันนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำคลิปรีวิวนะคะ ในการใช้ด้ามชง bottomless ด้วยค่ะ ซึ่งดีไซน์ของเขานะคะ เขาก็จะดีไซน์ออกมาเป็นด้ามไม้แบบนี้นะคะ ด้ามจับค่ะ เก๋ไก๋ค่ะสวยงามนะคะ แล้วก็มีความยาว 23 เซนติเมตรนะคะ เป็นหน้า 58 มิลลิเมตรค่ะเนาะสามารถใช้กับเครื่องชงยี่ห้อไหนได้บ้างนะคะ ต้องบอกว่าเขาจำกัดมากๆเลยนะคะ เครื่องชงที่ใช้ได้ค่ะสำหรับที่อยู่ Oriental Coffee นะ หน่อยก็จะใช้ได้กับเครื่องชง Cosmo ค่ะ Cosmo X1 นะคะ Maximus ค่ะ แล้วก็ iMix นะคะ Lancilio ค่ะ Compact Lancilio Cut Fry นะคะ แล้วก็ Magister ค่ะ เขาก็สามารถใช้ได้แค่กับบางรุ่นแล้วก็บางยี่ห้อเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาดูดีๆนะคะ เผื่อซื้อไปปุ๊บเนี่ยใช้ไม่ได้หรือว่ามันไม่เข้ากันนะคะ ยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องชงที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ สามารถที่จะทดลองให้ได้ เดี๋ยวเราก็จะมีการทดลองให้นะคะ แต่สำหรับเครื่องไหนที่มันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะบอกเนาะ นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกรุ่นนะ เพราะว่าที่นี่ก็มีเครื่องชงยี่ห้อจำกัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็เป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราจะมาทดลองใช้ดูค่ะ ว่าเขาจะออกมาสกัดออกมาเป็นครีมมาสวยงามหรือเปล่านะคะ แล้วก็วิธีการสกัดของเขาเนี่ยค่ะ มีข้อบ่งบอกอะไรบ้างนะคะเนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราก็ มาทดลองชงกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าการที่ชงกับ bottomless อะค่ะ เราต้องหา perfect shot ที่มันดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหา perfect shot ที่มันไม่ดีอะค่ะ มีความหยาบเกินไปหรือว่าความละเอียดจนมากเกินไป กาแฟน้อยเกินไปนะคะ มันจะทำให้สายของกาแฟค่ะ ด้านเนี้ย ชี้โดชี้เดนะคะ ทุกคนนะคะที่เคยใช้ bottomless ค่ะ จะเจอปัญหานี้บ่อยมากๆเลย ก็คือชงออกมาแล้วปุ๊บไม่ไหลออกมารวมเป็นสายเดียวค่ะ ชงออกมาแล้วปุ๊บค่ะ มีการกระจัดกระจายทั่วทิศทั่วแดนเลยนะคะ อันนั้นก็คือการหา perfect shot ไม่นิ่งนั่นเองนะคะ เราก็ควรหาปริมาณกาแฟค่ะ หรือว่ากรัมนะคะ บดหยาบละเอียดค่ะ ความพอดีเนาะ เดี๋ยวหน่อยจะมาทดลองชงนะคะ คลิปนี้หน่อยได้หา perfect shot ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปึ๊บ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทดลองชงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยค่ะว่าสายของเราเนี่ยจะสวยหรือเปล่า นะคะ ทุกคนก็เห็นนะคะว่าระหว่างการที่เราทำเนี่ยค่ะ สาย bottomless ของเรานะคะ ก็จะไม่มีแบบกระจัดกระจายเนาะ อาจจะมีช่วงแรกๆนะคะ ที่เขาไหลออกมาค่ะ ค่อยๆสกัด ค่อยๆไหลออกมา แล้วก็ค่อยๆรวมมาเป็นสายเดียวนะคะ ซึ่งเขาก็สามารถทำให้เราเนี่ยค่ะ เห็นสายออกมาได้นะคะเนาะตรงนี้นะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ หรือว่าอยากจะดูสินค้านะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลองทักเพจค่ะ LINE แอดนะคะ หรือว่าช่องการติดต่อกันต่างๆได้เลยนะคะ หรือไม่ก็โทรมาก็ได้ค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะคุยกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะตอบคำถามให้นะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับด้ามชง Bottomless นะคะ ก็เป็นสินค้าที่ มีมานานแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าของเรานะคะยังไม่ได้นำเข้ามาค่ะ วันนี้มีแล้วนะคะ ลองเข้ามาดูกันได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เพิ่มเติมค่ะ เข้ามาดูได้ที่ Oriental Coffee นะคะ หรือว่าติดตามเพจได้เลยค่ะ อยากให้หน่อยมารีวิวคลิปอะไรนะคะ อยากให้หน่อยมาแชร์คลิปวิดีโออะไรแบบดีๆนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งเมนูค่ะ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเข้าไปอ่านนะคะ แล้วก็มาแชร์วิธีทั้งเมนูค่ะแล้วก็อุปกรณ์นะคะ ว่าเราควรที่จะทำยังไงบ้างนะคะ กับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีวิธีการจัดการยังไงนะคะ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ด้ามชง Bottomless นะ